มานั่งใกล้ๆกันเร็วลูก มาเลย เริ่มเลย ไม่ต้องหลับต้องนอน พ่อหลับนอนไปก่อนนะ อันนี้เถอะออกไปลูก <laughs> อยู่ข้างหลังอ่ะนี่แกนั่งบนนี้ไปเลยเขาจะหักไหมเนี่ย อ่ะ
แม่จะให้หนูเป็นนี่
<laughs> อ่ะ หนูนั่งนี่เลยสิไม่แม่กะว่าให้ขยับออกไปแล้วหนูจะนั่งข้างหลังแม่ไงเรา
นี่ไง
อ่ะ เดี๋ยวนะเอางี้แม่รู้แล้วเดี๋ยวแม่นั่งกลางอ่ะเรเน่เธอถือไว้ก่อนสิ
ไลฟ์กันแล้วเหรอ
เดี๋ยวแม่นั่งกลางไอ้พวกหนูจะได้แบบ นั่งได้แบบ อ่ะหนูมานั่งข้างแม่มา อ่ะ
ตรงนี้ก็ได้
สวัสดีทุกคน ตามสัญญานะคะที่คุยกันไว้ตอนเช้านี่ฉันก็เบลอมากสัญญาเลยบ้างเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้อยู่กันหมดแล้วจะไลฟ์นะคะทักทายเพราะบอกว่าไม่ได้ทักทายกันมานานแล้วหลายวันแล้วก็วันนี้บอกตรงว่า ยุ่งมากที่บอกกำลังจะนอน อะไรนะอ่านว่าอะไร <laughs> เธอบอก
เยอะมาก แม่กลัว
ไม่ใช่เลยเนี่ยมันเป็นคนบ้องตื้นอ่ะ
มองตื้น
แปลว่าอะไรคะแม่
อยู่ดีก็ บ้องตื้นหรือแปลว่าอะไรรู้ป่ะบ้องตื้นอ่ะ
บ้าบ้าบอบอ
ติงตองเหรอ มีบ้าบ้าบอ
บ้าบ้าบอบอเหรอ
คืออยู่ดีก็หัวเราะลูก เมากระท่อม เดี๋ยวอะไร
แม่ไลฟ์อยู่
คืออยู่ดีก็หัวเราะรั่วแล้วแม่ก็ขำบางทีก็ไม่มีเหตุผลเลยก็ขำนะคะก็อ่ะ โอปรอแม่มาดึกนี่เธอเดี๋ยวเธอจะต้องเห็นใจพวกฉันว่าทำไมถึงดึก นี่ฉันรักษาสัญญานะคะลูกๆไม่งั้นก็ไม่ไลฟ์แล้วค่ะจะกลับไปนอนแล้วค่ะอ่ะ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล โหอยู่ใกล้นางน่ากูซิ
อะไรนะ
อยู่ใกล้นางนะคุณสิ
แต่ละคน
มันดึกแล้วแม่ มันดึกแล้ว
แต่ละคนมันดึกนะ
เรียวมาก
อายเมื่อกี้อายบอกโหอยู่
เออ
เรียวยูเรียว universe
ใก ล้แอนนาหน้ากูซิดเลยโอ๊ยปวดหัว อ่ะทั้ง 200 กว่าคนเร็วๆให้มันได้สัก500คนหน่อยเร็วๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ลูกแต่ละคน
เป็นการไลฟ์ที่ไม่มีคอนเทนต์อะไรเลย
อะไรนะ กด ไม่มีคอนเทนต์อย่าคอนเทนต์มากเลยปวดหัวเรียวๆซะบ้าง
ขำๆมาก เราจะทำตามสัญญาของเวลาอีกไม่นาน
ใช่ แต่วันนี้จะไลฟ์ไม่นานนะเมากระท่อม โอ้อยู่ดีมันก็หัวเราะอย่างเงี้ย วันนี้นะคะยุ่งกันตั้งแต่เช้า เช้ามาเนี่ยกองคณะนางสาวไทยเขาก็ไปถ่ายคอมการ์ดใหม่ของเขานะคะแล้วก็แม่ไม่นอนเหรอคะยังไม่นอนค่ะเพราะถ้านอนต้องไลฟ์ไม่ได้
นอนนอนแล้วค่ะ
นอนแล้วอ่ะก็เมื่อเช้าก็ยุ่งวุ่นวายทั้งวันตกเย็นก็มางาน
อ๋อใช่
private dinner ของคุณเฟร็ดโมวาดนะคะโมวาดเขาก็จัดบ่อยแล้วก็ให้เกียรติเชิญคณะพวกเราเนี่ยมาดินเนอร์ แล้วก็ทานอาหารอร่อย แล้วก็ใส่เครื่องเพชรสวยๆนะคะให้มันชื่นใจเล่นใช่ไหมเออ
ใช่แล้ว อือหือ ไม่อยากถอดเลย
เออเห็นไหม
รู้สึกแพงมาก
ฮะรู้สึกแพงนะ
ก็อยาก
แพงสิ
จะกลับไปพร้อมกับเครื่อง
ของหนู
เออเออ
เพชรแต่บอดี้การ์ดคือมองตาแข็งแล้วนะแม่
อ่า แม่สั่งว่าอะไรแม่สั่งว่าอะไรตอนใส่เครื่องเพชรเขาอะ
แม่บอกว่าเอากลับบ้านได้เลยลูกเดี๋ยว invoice ไป <laughs> เดี๋ยวส่ง invoice มาที่ TPN
ไม่ต้องถอดครบก็ได้ลูก แม่บอกไม่ต้องถอดครบก็ได้ลูก
ฉันบอกว่าห้ามเดินไปไหนเพ่นพ่านเดี๋ยวของเขาหล่นหายไปซวยกูอีกเนี่ย
จุ๊บมาบ้าง
เออ ก็
เมื่อกี้หนูกับอายออกไปข้างนอกกันไปนั่งแบบ
ฮะ
เขาตาม
ดูดาวดูบรรยากาศเขาเดินไปเดินมา
คือเขาเดินตามมันกันเลยออกตรงเนี้ยเขาเปิดประตูตามเลยอ่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่ไหม
เขาตามเขาตาม
เขามองแบบไม่ละสายตาเลยอะ
เดี๋ยวก่อนเนี่ยเมื่อกี้ที่เห็นพี่ๆผู้ชายนั่นคือบอดี้
แม่
ใช่ค่ะบอดี้
การ์ด
ใช่
ค่ะ
ถูกใช่ป่ะ
อาชีพในฝันของหนู
เขามองแบบไม่ละสายตาเลยแม่
หนูเดินไปไหนนะ
ไปดูดาวกันข้างนอกไปชม
เดินไปข้างนอกข้างนอก
แล้วเธอจะไปดูดาวอะไรเธอใส่เครื่องเพชรเขาเป็นพัน
วิว
เป็นนางเอก MV ไม่
บางเส้นน่ะเป็นร้อยล้าน แล้วจะเสลอไปดูดาวอะไรกัน ฉันบอกแล้วว่าไม่ให้เพ่นพ่าน แล้วไม่อยากจะบอกนะฮะ วันนี้คุณหนูอายกันก็ เออแตกอ้วกแตกกูงงมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่านางอ่ะ นางแพ้เนื้อ เมื่อวานนี้นี่เมื่อวานนี้นะคะ แม่ก็เลี้ยงขอบคุณ เตอร์กีสเพราะว่าคุณฮัมเมดที่เป็น
กิชแอร์
director ใหญ่เนี่ยก็จะย้ายไป
อยู่ญี่ปุ่น
ประจมอะไรนะญี่ปุ่น เพราะเขาต้องหมุนโตเกียว
ไปโตเกียว
ก็แหมอยากจะเลี้ยงขอบคุณที่เขามีน้ำใจกับเราเนาะไปไหนก็ไปกันหมดเงี้ยก็ไปเลือกร้านหรูมากพี่บอลลี่เลือก แล้วก็ทุกอย่างก็อร่อย
The Standard Grill
อร่อยมาก
อร่อยทุกจานค่ะ
เออ อร่อยทียามากว่าคือจะจ่ายไปร่วม25,000กว่าอ่ะใช่ป่ะ เออ แล้วก็
ลิ้นหนูไม่เหมาะ
แต่ลิ้นหนูไม่เหมาะลิ้นหนูไม่เหมาะลิ้นหนูหนูเหมาะกับลิ้นวัวย่าง
เอออร่อย
หรือแบบว่า
เสือ
อร่อยไส้
อะไรนะเสือ
ร้องไห้
ย่าง
ร้องไห้
อร่อย
แต่มันแบบไม่ได้จริงๆวันนี้หนูก็ลองแล้วสรุปอึแตก
นี่ เออ
นี่จะบอกว่าเมื่อคืนที่มานิต้า
เออ ไม่ใช่
มีอีก
เออ
กินเสร็จขอยาดมหนูทันที
คนนะที่กินอาหารโรงแรมแล้วท้องไส้
เออ มันมีสองคนที่เป็นใช่ไหมเมื่อคืน
พังหมด
ใช่
ใคร
มานิต้าพี่มานิต้ากับไอกันค่ะ
มานิต้ากับอาการ
เออ ส่วนโอปอ และแอนนา
สบายมากค่ะ
เรเน่ฟาดไม่ยั้งนะฮะฟาด
อุ้ย
อันนี้ไม่ทันเนื้ออันนี้ไม่เป็นไร
เรียบนะคะ เออเออหนูเป็นคนไม่ทาน
เออใช่
ใช
เนื้อ
ใช่ใช่หนู
่
เขาไม่ทานเนื้อไม่ทานหมูทานแต่ไก่
ก็ไม่
เออเขาเป็นคนย่อยยากใช่ไหม
ใช่ ใช่
สรุปว่าไอกันเขาก็ทานแต่ปกติหนูทานเนื้ออยู่ปะ
ใช่แต่ถ้าของถูกหนูชอบจกกับปลาร้าหนูไม่เคยกินอะไรแบบที่เป็นซอสแบบนี้ไง
หนูเหมือนเป็น
เออ
มันเลยแปลกท้องเลย
เมื่อวานนี้มันมีซอสเยอะมาก
ปั่นป่วน
มันมีสี่ seasoning
ใช่อาจจะเลี่ยนไหมแม่เกี่ยว
มันหนูกินเข้าไปคำแรกแบบเงี้ย
เออ
เนื้อดิบอะโยที่เขากินแบบอีสานอีสาน
แบบ มันแบบว่าไม่ได้ก็แบบ
อะอะไร
แน่นท้องอ้วกแตก
อีสานอีสาน
ซอยจุ
แจวแจว
ซอยจุ
ซอยจุคืออะไร
ซอยจุ ที่แบบเนื้อดิบๆไหมแม่ซอยจุอ่ะ
โอ้ยอันนั้นก็เกินไปเดี๋ยวพยาธิเยอะ
ชอบไหม
ซอยจุ
กินอันนั้นไม่
ไม่แม่
ลาบ
เป็นไร
กลัวไม่สรุปว่าเมื่อวานเนี้ยอายกันกับเจ้ามานิต้าเขาทานเนื้อไปแล้วก็สองคนเขาก็สะกิดกันนะก็อาเจียน
เอาลาบ
คือของที่ร้านเขาก็ของดีแหละ แต่ว่ามันของดีบางทีมันก็ไม่เหมาะอาจจะไม่
ไม่เหมาะกับเราเท่าไหร่
อาจจะแพ้ไอ้น้ำไม่รู้เนาะแพ้อะไรอ่ะ
น่าจะเลี่ยนไห
หนูว่ามันเยอะไปแม่หนูว่ามันเยอะไปอ่ะ
มันแน่นท้อง
เหรอ
มัน portion มันเยอะไป
ใช่ไหม
ใช่
แล้วกินกันหนุบหนับหนึบหนับ
กินเยอะไปหน่อยค่ะแม่ปุ้ยเลี้ยงดี
เออ
อืม
ปรากฏ
ปรากฏว่า
วันนี้มาริต้านอนจับไข้อยู่เดี๋ยวเพราะว่าอาหารมันไม่ใช่เป็นพิษเนอะแต่มันอาเจียนอะ
อาหารเป็นพิษ
แต่พี่ไมต้า
ใช่
เออ
ขอยาดมหนูตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
ใช่ไหมเออฉันเห็นเธอควักยาดมกันออกมาคืออะไร
ไม่รู้เลยต้าบอกแล้วได้มียาดมไหม
แล้วอ้วกแตก
เหรอ
อ้วกแตกอ้วก
ใช่
หนูอ้วกก่อนพี่มาริตาเดิน
แล้ว
แล้วพี่มาต้าเดิน
ตาม
มาริต้าขึ้นไปอ้วกอีกรอบ
ตามไป
ใช
นะตอนก่อนก่ลับอ่ะแล้ววันนี้ก็มาทานนะคะเขาก็มีให้เลือกแม่ปุ้ยก็สั่งว่าเอา snow fish ให้หมดเลยเพราะว่าวันนี้เรามาเที่ยวโรงแรม Four Seasons ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเนี่ยดูทุกคนดูลามาเห่าสวยมากนะคะระหว่างการกินดิฉันก็สั่งปลา
สวยมาก
snow fish ให้กับอายเพราะรู้ว่าท้องเขาไม่ค่อยดีสรุป นะฮะ ไม่ใช่เราบอกแล้วไงใครจะฟ้อง ไม่จะบอกว่าวันนี้อาหารเขาดีแต่ ก็ทุกคนก็ enjoy เอ้าบอกอาหารดีมาฟ้องตูเรื่องอะไร แต่ว่าอายกันเนี่ยแพ้เนื้อแน่นอนคือต่อให้เอาเนื้อชิ้นละ5 บาทหรือชิ้นละหมื่นฉันว่าวันนี้เธอกินเนื้อไม่ได้ช่วงเนี้ย เพราะว่าก็ไม่ย่อยอีกใช่ไหม
ใช่อาจจะไม่
ใช่อาจจะลำไส้
แต่เนี้ย
อันนี้ก็เป็นอีกเหรอ
เขาเรียกว่ามาแบบว่าจัดเต็มทั้งบนและล่าง ออกตัวเต็งทั้งบนและล่าง
อ๋อ
83
เออ ทำไมต้องเป็น83อ่ะ
วันนี้ออกแล้วแม่วันนี้ออกไป
วันนี้ออก 83
อ๋อเราไม่ได้ออก83
เออไม่ใช่2332เหรอ
ไม่ใช่ เออ
หวย
ทำไมไม่ชวนแอนมากินก็แอนอยู่นี่ไงแอนก็กินมาแล้วไงแอนไหนไง
แอนนะแอนชิลีหรือเปล่าแม่
แอนชิลีนะคะ
มีหลายแอนแล้วตอนนี้
ก็สรุปว่า ไม่เป็นไรวันนี้ก็เลยแบบอ่อนเพลียและเหี่ยใจนะคะแต่ว่าอุ้ยนางใส่เครื่องเพชรสวยเดี๋ยวติดตามดูนะแล้วก็ เนี่ยเขาบอกเขาเคยเห็นคนแพ้เนื้อที่เอชมาอาการแบบนี้เลยอ๋อ
อ๋อ
ไม่รู้ เออ เออ <laughs> เพราะเนื้อเอชมันคือไปบ่มเนี่ย <laughs> เออก็เนี่ยอาจจะเป็นไม่ได้อาจจะเป็นได้แต่ว่าพวกเรากินกันก็ไม่มีอาการแพ้ก็มีแพ้เหมือนกันอะหยุดไม่ได้นะ
มันมี
ก็เลยบอกไอกันว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งกิน
เวลาจะบินแล้วเนาะแม่เนาะ
บน32ล่าง83วันนี้
อ่า
เจ๊จอยมิสแพลเน็ต เธอพูดไปซิยังไง
แม่มอบตำแหน่งให้หนูก่อนเลย
เออเธอต้องได้ตำแหน่งไงเธอต้องไปสายสะพาย
เออต้องมอบตำแหน่งอย่างเป็นทางการ
Miss Planet Thailand นี่อย่าไปดูถูกด้อยค่านะว่าเขาไก่กาอ่ะหนูศึกษาละเอียดแล้วเหมือนแม่
ใช่ อืม ใช่ก็คือ Miss Planet นะคะเขาก็จะจุดเด่นของเขามันอยู่ที่เขาโฟกัสที่เขาเป็น sustainable pageantry เนาะแล้วเขาก็โฟกัสที่
อืม
SDG goals Sustainable Development Goals ที่เราไปคุยกับ UNDP มา
เออ เออ
ก็เราอยากจะศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจกับเรื่องนี้จริงๆ แล้วก็แบบ
อืม
อยากจะเป็นหนึ่งในตัวแทนของประเทศไทยที่สามารถมาสื่อสารแล้วก็อธิบายให้หลายคนเข้าใจได้ว่าไอตัว
อืม
goals ที่มันเขาเรียกว่ามัน tangible เป็น tangible goal เป็น goal ที่จับต้องได้ แล้วก็สามารถทำได้จริงเนี่ย ถ้าเราร่วมมือร่วมใจกันประเทศไทยเราอาจจะสามารถ reach goal นั้นได้เร็วขึ้น แล้วก็ทำให้ประเทศเราเนี่ยขับเคลื่อนไปได้ข้างหน้า
อืม
และสามารถ sustainably develop ได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดี
อืม อืม โอเคนะคะก็ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อะในเมื่อเรเน่เขาอยากจะไปเขามีความต้องการตรงนี้แล้วก็โรงแรมที่พักหนูก็เห็นแล้วนี่หรูหราหมาเห่าเนาะ
โอ้แล้วแบบ nature คือแบบ
Pearl เขาเรียกว่า Pearl of Africa
ใช่คนธรรมชาติสวยมาก
อืม อืมอืม
แล้ว เราดูคอนเทนต์
เออคอนเทนต์เดี๋ยวเธอต้องกินเนื้อยีราฟกับฉัน <laughs> แล้วก็อะไรวะคนมอบมงจะใส่มงแบบ
<laughs> ใช่
เขาเรียกอะไรอ่ะคนมอบมงโอ้ยหายไปไหนไม่รู้ คนมอบมงจะใส่มงแบบ
พระธิดา
คืออะไรอ่ะ
อะไรคือพระธิดา
พระธิดาคืออะไร ไม่รู้เรื่องเลย เออ อ่ะต่อไปก็จะบอกว่านี่นะคะสาวๆก็ตอนนี้เหลืออีก4วันเราจะบินเนาะก็ฝาก ลูกๆนะคะไปเป็นกำลังใจเนาะใครอยากจะไปส่งใครเนี่ย5สาวมานิต้า แอนนาเสือ ไอกัน เรเน่โอปอเนี่ยก็ไปส่งน้องๆกันเนาะถือว่าเป็น pre universe นะคะแล้วก็ดีจะได้ไปมีโอกาสไปใช้ชีวิตเนาะ
ใช่
หนูอายเคยไปอเมริกายัง
ไม่เคยค่ะ
แอนนายังโอปอไปยังอเมริกา
ไม่เคยเลย
ยังค่ะ
จะได้นั่งเครื่องบินแบบยาวนานมากแต่สนุกนะแม่ชอบนะคะแล้วก็ไปโดยสายการบินเตอร์กิชซึ่งบริการดีมากแม่อันนี้แม่ชอบเล้าอะไรหรูเลิศอลังการหมดนะคะแล้วก็ดิฉันก็ทุกทีเลยที่ฉันจะไป แม่ขอชุดยั่วๆให้แอนนาด้วยนะจุบๆโอ้โหเธอจะเอายั่วระดับไหนจ๊ะ นะคะแล้วก็
ชุดนางเสือแม่
ใช่นะคะก็อยากจะบอกว่าเราก็จะไปกันแล้วก็ไปหาประสบการณ์ไปดูไปอะไรเนาะว่ามันมีความเป็นยังไง New York Fashion Week อันนี้แม่ปุ้ยก็คิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะที่สาวๆจะได้ไปสัมผัสกันนะคะแล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าทางการท่องเที่ยวททท.ประจำนิวยอร์กก็ขอบคุณนะคะน้องเปิ้ลน้องเจี๊ยบและน้องๆทุกคนนะคะ
อืม
อ๋อเขาบอกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวส่งคลิปใส่มงแบบพัทธิดาให้แม่ดูในกลุ่มไลน์ส่งมาให้ดูหน่อยซินะคะก็เนี่ยแหละทางททท.ก็ได้เชิญผู้สื่อข่าวมาเยอะมากหัวเราะเลยวะ
อืม แม่ปุ้ยค่ะส่งแม่ปุ้ยค่ะนั่งวินไป
ฮะ
<laughs> นั่งวินไปนิวยอร์ก
โอ้ วันนี้ใช่ว่าหลายคนเห็นฉันนั่งวินอีกแล้ววันนี้ ฉัน <laughs> เธอหัวเราะอะไรเลยแน่
วินไปนิวยอร์ก
อะไรหล่อนเดี๋ยวฉันจะโชว์รูปได้ไหมมันโชว์รูปยังไม่ได้ใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ไหมแม่
รูปหนูเหรอรูปหนู
รูปที่หนูนั่งมอเตอร์ไซค์อ่ะ
อุ้ยหนูมีแม่หนูมี
อ๋อ
อ่ะสายมาเร็วอ่ะอบ
ใช่ไหม
ว่าแต่ฉันมันก่อนเนี่ยเธอก็ไม่ทันเธอก็ต้องนั่งฉันนั่งตลอด หัว
นะวันที่ไปอยู่เอ็ม
นี่หนูเจอแล้วแม่
เมาอะไรวะ ฮะไหนมาดูดิเอ้ยวันนั้นแม่ให้ใครถ่ายเออนี่อ่ะ
พี่แอมมีเด็กกว่าเหรอ
เห็นป่ะวะ เห็นป่ะ เนี่ยเห็นไหมมีแม่ยืนสวด สู่สุคติ
สวดมนต์
มี moment หนึ่งแม่บอกคนขับว่าเธอขับดีๆแม่พูดอะไรนะตอนนั้น
มุมอ่ะอันนะ อ่ะ แม่บอกว่าเธอขับดีๆนะลูกฉันอ่ะเป็น top 5 Miss Universe อีกคนขับทำหน้างงๆแต่ก็ get บอกว่าเอาแบบไม่ล้มเอาแบบว่าไปช้าๆห้ามเข่ากระแทกเพราะว่าวันนั้นนางใส่ชุดอะไรนะสวยมากโพเอม
โอเอ็มสวย
ชุดโพเอม
สีงาช้างประหนึ่งเจ้า
มาก
กระโปรง
หญิง
ขึ้นยันแม่
แต่นั่งวิน
แล้วก็ โบดีออใช่ไหม
แต่ว่านั่น
นั่
นั่งแก๊ปวิน
งแก๊ปวินเพราะว่าไม่ทันคือตอนนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา
แล้วคนถ่ายรูปเยอะ
นั่งไกลด้วย
มาก
มากนะ
นะแม่ตอนนั้นอะ
ใช่นางนั่งจาก
นึกว่าใกล้ๆใช่
จุฬาไปนู่นเลยรามอินทรา เพราะว่า มันจำเป็นอ่ะลูกเวลามันไม่ทันแล้วเราก็ไม่อยากจะเลทอะไรมากมายแล้วฉันก็ยืนเนาะแม่ก็ยืนสั่งบอกว่าเธอขับดีๆนะพี่วินเธออย่าทำลูกฉันหน้าแหกนะเขาเป็นนางงามเลยเดี๋ยวเขาไปนู่นนี่นั่นเธอต้องขับแบบห้ามล้มห้ามหน้าแหกเด็ดขาดเนี่ยนั่งไป
เป็นงานเป็นการนะสวยงาม พี่วินเขาหันมาถามหนู
จริงเราก็นั่งบ่อยเนอะใช่ไหมพี่วินถาม
นั่งบ่อยนั่งบ่อย
ใช่เขาหันมาถามหนูว่าอันนี้รีบหรือเปล่าครับ
ว่าอะไร เอาไม่รีบเพราะกูจะนั่งในมอเตอร์ไซค์น่ะ อายนั่งบ่อยไหมลูก
อ่านทุกครั้งค่ะที่มา
เอออ่ะหนูนั่งบ่อยไหม
บ่อยมากแม่โดยเฉพาะในกรุงเทพการจราจรเนอะต้องวินเท่านั้น
แม่ว่านะเราไปซื้อไอ้นั่นกันดีกว่าวะ
ใช่ไหมคะแม่
ไอ้หมวกกันน็อกส่วนตัว
อ่า
วันนี้พี่วินก็น่ารักนะเขาก็เตือนแม่
นึกว่าให้ซื้อมอไซค์ขับเอง
บ้าไม่เอาฉันขับไม่เป็นวันนี้พี่วินเขาก็บอกว่าเนี่ยพี่ไปซื้อเลย
วันนี้แม่วินอีกแล้วเหรอคะ
หมวกกันน็อกส่วนตัวก็ได้กู๊ดไอเดียแล้วมันก็บอกมาผมแม่ช่วยชีวิตผมไว้เยอะ วันนี้พี่วินคนนี้น่ารักค่ารถประมาณ60แม่เลยให้ไป120เขาบอกว่าผมนะครับตอนนั้นอ่ะโอ้โหมันแบบขับเร็วแล้วมันก็ล้มหน้าศูนย์ประชุมเศรษฐกิจฟึ่มไปเนี่ยไหปลาร้าหักเลยครับกูนั่งซ้อนอยู่จะรอดไหม ดิฉันก็ใส่ชุดยาวไงแล้วก็สะพายอีกระเป๋าเนี่ยใหญ่มาก
ไม่ใช่เวลาไม่ใช่เวลาให้มาเล่าให้
แล้วแม่เล่าเรื่องนี้ฟังได้ไหม
ไม่ฉันก็แล้วก็คือผ้ามันลื่นอ่ะหนูเข้าใจไหมเวลานั่งผ้าลื่นแล้วตูดมันลื่นอ่ะแล้วก็แม่ก็จับมือขวาก็จับมือซ้ายก็โอ้ยแบบท่านั่งทวิสมาอย่างเงี้ยตลอดเลย
ฟังตอนนี้ บอกน้องคะ
แล้วเขาก็เล่าบอกว่าเนี่ยถ้าผมไม่ใส่หมวกกันน็อกผมว่าผมจบวันนั้นแล้วครับเขาไหปลาร้าหักเลยแล้วฉันนั่งอยู่เธอฉันแบบ
น้องน้องคะพี่ว่า
แม่ แม่ก็บอกว่า
ถึงก่อนค่อยเล่าก็ได้
หนูเอางี้เดี๋ยวฉันติปเธอเต็มที่เลยนะให้เท่าตัวเลยเอาแบบไม่ล้มแม่ concept คือไม่ล้มก็โอเคก็ถึงกำหนดดีแต่ว่าเดี๋ยวฉันจะไปซื้อหมวกกันน็อกแล้วเพราะน้องคนนี้บอกว่าเพื่อนผมนะครับไม่ใส่หมวกกันน็อกกะโหลกแตกผมกูนั่งอยู่เนี่ยแบบ จะถึงไหมเนี่ยโรงแรมโฟร์ซีซั่นเนี่ยกูจะถึงไหม ฉันก็แบบเขาเล่าจริงๆนะ
มันเป็นการตลาดเหรอ
ฮะเขาบอกให้ฉันไปซื้อหมวกกัน
ทำไมแม่กลัว
เป็นการตลาดได้ซื้อหมวกกันน็อก
น็อก เออเดี๋ยวแม่ไปซื้อหมวกกันน็อกแล้วไม่เอาแล้ว
แล้วก็
แท้จริงแล้วเขาเปิด
เออ
บอกว่าถ้าสนใจติดต่อผมหลังไมค์ได้นะครับ
ร้านขายหมวกกันน็อกอยู่
ใช
เออโท่รมาครับเดี๋ยวผมขายให้
นี่ อันนี้ดีนี่คุณวิศวัตบอกว่าทำหมวกลาย MUT เออเลิศเนาะ
อุ้ย
เพราะ
แล้วก็
มันเรียกไม่ได้หรอกมอเตอร์ไซค์กับคนกรุงเทพเนี่ยนะคะ
ชีวิตดีๆที่ลงตัว
ดีที่ลงตัว
ชีวิตดีๆที่ลงตัวอะนะ เอาล่ะ ซื้อไอ้นั่นก่อนดีกว่าซื้ออะไรอ่ะวันนี้ก็เลยมาที่นี่นะคะก็เดี๋ยวไปส่งกันเนาะตอนนี้ก็วุ่นวายมากก็ต้องแสดงความยินดีนะคะ กับสาวๆทุกคนเนี่ยก็ได้วีซ่ากันคนละ10 ปีจุกๆเรเน่ก็ไม่ต้องทำเพราะเรเน่เป็นถือพาสปอร์ต2 อัน
มี Italian passport
Italian passport กับไทยพาสปอร์ตนะคะแล้วก็แอนนาก็ได้แต่แอนนาก็ดีเป็นการเพิ่มประสบการณ์ชีวิตนะแต่วันนี้แม่ภูมิใจนะแอนนานั่งคุย
ค่ะ
กับฝรั่งทั้งโต๊ะ
ปลอเลย
ปลอไหม
หรอค่ะ
ดีดีฉันก็แอบดูว่าฝรั่งถ้าเขาทำหน้างงเนี่ยแม่ก็ต้องเรียกแอนนาปรับทัศนคติ แต่ว่าเขาก็อืออกับเธอเขาจะ
เขาหัวเราะคึกคักสังเกตอยู่
ใช่ไหม แต่อายนี่ใช้ได้นะอายเป็นคน
ออร่า
พูดมั่วๆแล้วพูดไปเหอะถูกป่ะมันก็พูดรู้เรื่องอ่ะเออวันนี้ดีวันนี้พูดเก่ง
วันนี้สนุกมากค่ะแม่
เห็นไหมก็แค่เรากล้าพูดถูกป่ะคือแม่จะบอกว่าอันนี้พูดแทนเนาะว่าอย่างเรเน่เขาก็พูดเป็นเขาเรียกอะไรวะพูดเป็น
ถูกต้อง
native หน่อยอ่ะพูดเป็นต่อยหอย
พูดเป็นต่อยหอย
ต่อยหอย
พูดเมาหมัดนะโอปอก็พูดดีเพราะเรียน อินเตอร์ตั้งแต่เด็กนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย เราอาจจะไม่ต้อง accent แบบเป็น native ก็ได้แต่พูดแล้วเนี่ยฝรั่งเข้าใจ อย่างที่พี่เคนเนตสอนน่ะบางคำเนี่ยถ้าเราออกเสียงผิดเนี่ยอย่าง I want some food
อืม
นะฉันต้องการอาหารแต่ดันสึกพูดเป็น I want some food ได้อะไรคะ
เสิร์ฟเลยเหรอคะ
ก็ได้ตรีนสิคะถูกไหมลูก
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นบางคำที่มันพูดแต่ว่าโอเคอันนี้แม่ไม่ห่วงหรอกเขาก็ทำได้ <laughs> อะไรอีกจอย
มันเลย
ฮะ
ไม่เคี้ยวใบอยู่แอป
เออไอเนี้ยมันเส้นตื้นมากหัวเราะอะไรบางทีแม่ก็หัวเราะแล้วก็คนก็ถามหัวเราะอะไรกันบอกเปล่าเลยเนี่ยมันหัวเราะแม่เลยขำอะก็หัวเราะตาเออวันนี้นาก็ทำได้ดีนะแล้วก็เมื่อกี้คุณเฟรดก็พูดกับเราเป็นการส่วนตัวว่าเด็กๆทุกคนมี
ก็เลยหัวเราะ
personality ที่ดีมีเขาเรียกอะไรอะมี character ที่ชัดเจนนะคะแล้วก็มีความ เขาเรียกอะไรอะดูดีดูแพงอะเนาะใช่ไหม
เขาใส่เพชรอยู่หรือเปล่า
เอามาใส่เพชรต้องดูแพงแน่ว่าจะใส่เพชรเขาอยู่ก็ขอบคุณนะคะคุณเฟรดก็น่ารักกับเราเสมอแล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวไปนิวยอร์กครั้งนี้ก็คงจะมีประสบการณ์อะไรดีๆ สนุกๆ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ก่อนไปเนี่ยอาจจะชวนพี่กิ๊ก นะคะ เจ้าของบริษัทที่ทำวีซ่าเออเอออ้องไปเลยบริษัทพี่กิ๊กชื่ออะไรนะ
อ๋อ
ซึ่งก็ทำให้เราเนี่ย เดี๋ยวจะ
ใช่เป็นวีซ่า
เชิญพี่กิ๊กมาเมาให้ฟังสำหรับคนที่เตรียมตัวไปทำวีซ่าอเมริกาเนี่ย จะต้องเตรียมตัวอะไร
อุ้ยเตรียมจดเลยนะคะ
เนาะ เออ เพราะว่ามันจำเป็นนะคะ เนี่ยพวกนี้เขาก็ได้กันมาหมดแล้วนะคะ ก็น่าจะสนุก
แม่หนูจะเมาส์วันนี้เครื่องเพชรชุดที่หนูใส่มีคนซื้อด้วยนะ
มี
โอ้
ใช่ไหมในงานเลิศ
ใช่
อุ้ยตายเหรอ
เอามา <laughs> อยากให้ดูหน้า
แม่หรือเปล่า
ใครซื้อใครซื้อ
แม่เมื่อกี้
คนนั้นแม่หรือเปล่า
ไม่รู้
ฮะ
หนูคุยปุ๊บหนูบอก
แม่ ซื้อหรือเปล่า
แม่ซื้อหรือเปล่า
หนูขอสัก 1%ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> อุ้ยแต่เธอฉลาดมากฉัน
เพราะคนเฟซบอกว่าถ้าใครซื้อเครื่องเพชรที่เธอใส่นะคะคอมมิชชั่น1%
แม่ เออให้เท่าไหร่นะเออเออดีเอเลเน่ฉลาดต้องถามว่าฉันแค่
ขายเลยเดินค่ะ
หนูล้อเล่นเลย
ฉันต้อง 3% 1%เลยเรา
แค่ขอ3%ค่าคอมมิชชั่น
หนูมาขอจัก 1%
เออ ชุดนั้นเท่าไหร่ของหนูอ่ะ
หนู18 ล้าน
18 ล้าน เออโอ้ยแต่คนที่มาในงานนี้ก็เนี่ยคือเออเขาสนใจเพราะชุดที่แล้วที่มานิต้าใส่ตอน
บอกเขาสนใจซื้อ
private dinner ที่แล้วก็ขายออกไปแล้ว เออเลิศนะคะ
ว่าเขาไม่ได้มองเพชรหรอก
โอปอง่วงมากค่ะเผาเตียงหนูก็ควรจะต้องง่วงอ่ะเขาตั้งแต่เช้าอ่ะนะคะ
แรงมาก
ก็เอาเป็นว่าจะกลับแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมสงสารไอการไอการวันนี้โหนบนล่างเต็งโต๊ดมาหมด
เต็มที่เลย
เต็มที่ หรือว่าเป็นแผนที่เราจะต้องแบบเป็นนางแบบนี่มีคนบอกว่า
พร้อม
อะไรนะ โอปอจะแขวนอะไรนะ แขวนไม้ไม่ใช่แขวนส้นสูง
แขวนไม้
คนแขวน
แขวนไม้ก็เป็นคนนี้ค่ะแม่ชุด
ไป
หนูควรแขวนไมค์ค่ะแม่
แดง ชุดแดงนี่ต้องแขวนไม้
นี่ ก็แม่บอกแล้วไงเออพูดถึงเรื่องร้องเพลง เจ้าโอปอเออไม่ใช่ไม่ใช่อายเนี่ยถูกเชิญไปร้องเพลงบ่อยใช่ไหมไปไม้ทองคำไม้ปลดหนี้อะไรก็ไป แล้วมีเมื่อวานนี้พวกเราก็แซวกันว่า
จะส่งพี่แอนไปรายการร้องเพลง
จะส่ง แอนนาไปรายการร้องเพลง ให้ไปร้อง
รายการอะไรคะแม่
ไม่
เธอไปอัดไหมยังอ่ะ อีกอันหนึ่งอ่ะอัดยัง
อุ้ยบอกได้เหรอคุณแม่
เอาไม่ได้เหรอใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคเว้ยไม่ไม่แม่จะบอกว่าแอนนาเนี่ย
ไม่ได้บอกไม่ได้
ถ้าไปเนี่ย เราต้องส่งไป ในรายการไม่เพิ่มหนี้ถูกป่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเราต้องไปจ่ายเงินให้เขาฟัง
นักร้องนำเพลงอะนะบอก
นักร้องนำเพลง
คือ ร้องนำดนตรีอ่ะ เคยได้ยินป่ะ แต่อันนั้นแหละ คือมันผิด ดนตรีผิดเพราะ
ดนตรีผ
ดนตรีผิ
เล่น
ิด
ดเราไม่ผิดค่ะ
เล่นเล่นจังหวะ
นักดนตรีเล่นไม่ตรง
ไม่ตรงกับ
ที่เราร้อง
กับคีย์ของพี่แอน
คีกับพี่แอน โอปอผมไม่กระดิกจะกระดิกได้ไงล่ะ เพราะว่านั่งอยู่ในที่หนูไม่ได้นั่งมอเตอร์ไซค์มานี่วันเนี้ยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
แม่เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยหรอกค่ะ จอยสวยมากอ่ะชมให้มันครบๆทุกคน
ขอบคุณค่ะ
อย่าชมแบบว่าสองคนเขานั่งกันสี่คน
ไม่มีชื่อแม่ไง
เอ
ไม่มีชื่อแม่วีน
ไม่มีชื่อแม่เลยนะ
อ
วีน
ไอกันสวยเวอร์เวอร์
I can survive
สามละ
เราแอนนาค่ะ
ถ้าเม้นไหนบอกแม่ปุ้ยสวยนะจะไม่วีนหรอกไม่วีน
ละแอนนา ชุดประจำชาติเออ
กับราตรีอ๋อ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ว่างประชุมเดี๋ยวพรุ่งนี้ประชุมแล้วมีคนส่งเข้ามา เยอะ
เอ๊ะ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตกัน
อุ้ยอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นสเก็ตช
อยากเห็นหนูก็อยากเห็น
อายนักร้องสาวน้องหลบลิขสิทธิ์
ได้แล้วเหรอคะแม่
<laughs> เขาบอกว่าเธอร้องเพี้ยนแล้วหลบลิขสิทธิ์ เออจริงจริงอะ
ก็ดีก็จริงก็จริงค่ะ
แรงนะ
เออ
คอมเมนต์นี้แรง
แรงแรงแรง
เออไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์
เออใช่ไหมเห็นไหมแผนกล้องไปมา ก็เอาเป็นว่ารอแอนนาไปออกรายการร้องข้ามกำแพงเร็วๆนี้โปรดติดตามอันนี้บอกได้เออ
ลองสร้างกำแพง
เราสร้างกำแพง
<laughs> อะไร ไม่อันนี้มันบอกว่านักร้อง ข้ามกำแพงรายการรอถูกแล้วรอข้ามกำแพงก็ถูกแล้วนี่เนเน่
เราจะ
ไม่หนูอะแซวร้องสร้าง
ลองสร้างกำแพง
อ๋อร้องสร้างกำแพง
กำแพง
ลองทลายกำแพงนะ
ปิดตัวเอง
นั่งห้าคนเอาอะไรมาสี่ก็ไม่ต้องชมฉันก็ได้เพราะฉันมีความสตรองว่าฉันก็สวยในแบบของฉันเน
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรเพราะลูกๆชมแม่ทุกวัน
่ รักแอนนาจ้า
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยนะอยู่เป็นน้องลอร่าน้องดอร่า
แม่พูดเสริม
ดอร่า
The Explorer
เอออ่ะ รูปแม่ปุ้ยสวยทุกคนอันนี้จริง อะไรนะพี่ริยาบอกว่าแอนนาพี่บอกไว้ก่อนนะ ถ้าพี่ตัดสินการร้องเพลงพี่ตัดสินแบบมืออาชีพแอนนาก็บอกไปเลยว่าหนูร้องไม่มืออาชีพ
หนูก็ร้องแบบมืออาชีพค่ะ
หนูลองไม่มืออาชีพค่ะ
เออเอานะอือปือสวย
ครบแล้ว
ครบแล้ว
โอเค
ไม่วีนทำไม
อ่ะพวกเราลาไปเถอะ อ่ะอายกัน
สำหรับวันนี้นะคะ
บอกแฟนๆก่อนอ่ะให้ airtime คนละ1 นาทีอ่ะ
โอ้โห สภาพหน้า
สวยนะเธอสวย
โอ้โห หนูเพิ่งเช็ดอันนี้ไปเนี่ยจะดึงขนตา ก็รอติดตาม lookbook นะคะ
ก็ดึงขนตาให้ดีก่อนไปเลยสิคะ
นี
เดี๋ยวดึงขน่ตาไปเลย เพราะว่ามัน
นี่ นี่ดึงแล้วเหรอขนตามันเหลือยาวอยู่เลยอ่ะ
ดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วแม่ดึงแล้ว
ข้างนู้นน่ะ
อ๋อ ข้างนี้เหรอ ข้างนี้ยังไม่ได้ดึงอ่ะ
อ๋อฉันว่ามันยาววะ
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
เออเห็นแล้วหน้าสวย
รอติดตามกันด้วยนะคะ รับรองว่าสาวๆที่จะไปนิวยอร์กเนี่ย ปังอย่างแน่นอนเพราะว่าพรุ่งนี้อนนาจะไปถ่าย
สร้างมีมดึงขนตา
lookbook รอติดตามด้วยนะคะ ก็
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเชื่อว่าทุกคนคงจัดเต็มกันอยู่แล้วแหละ
บุ๊กเลย
แล้วก็ทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 14 ใช่ไหมแม่เราจะมี casting
มีคนถ่ายก่อนยังตอนแรกน่าจะ
เอาเพิ่งพูดไปเดี๋ยว
ที่นู่น
ไม่ถ่ายแล้ว
อี
เราไปดูโชว์
เออ
<laughs> เราไปดูโชว์ค่ะ
อ่ะ แอนนาตัดตอน
เราต้องรีบแล้ว ค่ะก็
หมดแล้ว
ขอฝากทุกคนด้วยนะคะกับการเดินทางครั้งแรกของแอนนาแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายๆคนในประเทศอเมริกา
แอนนาไป เอางี้ เธอขึ้นเครื่องบินในชีวิตมันหมดกี่ครั้ง
โอ้ เป็นจำนวนหลักหน่วย แล้วกัน
อ๋อแล้วหลักหน่วยอ๋อไม่ถึง 10
หลักหน่วยเลขเดียว
ไม่ถึง 10
โอเค ไปทะเลในเมืองไทยมีไปที่ไหนมาแล้วบ้าง
หัวหินเนี่ยแม่ที่เราไปมา
อ๋อสรุปไปว่าฉันพาไปใช่ไหมอ่าอ่า
ใช่ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเลยถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์แล้วก็เป็นการ prepare ก่อนที่จะไปประกวดจริงค่ะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ
อ่า อ่า ต่อไปเนี้ย แอนนาก็จะได้ไป หลายหลากหลายประเทศนะคะ ไปกับบ้าน TPN ของเรานี่แหละเนาะก็ไม่ที่ผ่านมาทะเลเคยไปกี่ที่นะ ไปหัวหินเนาะ
ไปหัวหินไป
พัทยาไปยัง
พัทยาเคยไปแล้วค่ะแล้วก็ไป
ภูเก็ตอะภูเก็ต
เออ
ประจวบไม่เคย
ภูเก็ต
อ๋อ
ไม่เคยไปทะเลฝั่งนั้นเลยค่ะ
ไม่เคยอ่ะ
อุ้ยหนูขออาสา
เอางี้เดี๋ยวกลับจากอันนี้นะ เดี๋ยวฝึกซ้อมเลยกัน train แล้วก็พาแอนนาไปเที่ยว
ไปภูเก็ตค่ะ
พักผ่อน
ภูเก็ต เธออายไปมายัง
ภูเก็ตเหรอคะ
เออ
ไปมาตั้งแต่ตอน7 ขวบ
ภูเก็ต
เออ
ติดโอ้
ไม่นับได้ไหม
เออเออไม่เป็นไรเดี๋ยวใครที่ไม่เคยไปเราก็พาไป
เฮ้ย
เดี๋ยวจะพาแอนนาไปหนู
หนูค่ะแม่ พาหนูไปเที่ยวภูเก็ต
<laughs> พาหนูไปเที่ยวภูเก็ต
นะ
ไปนอนบ้านโอปอแล้วกัน โอเค
เออนะมาโอปอ
นะ
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามพวกเราแล้วก็ฝากติดตามแอนนาบนเส้นทางนี้ด้วยนะคะ
อ่าอ่ะ โอบอ่ะ
เรเน่
เน่เน่
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนไม่ใช่
เออยัง
อย่าโอปอยไม่ปิด
ขอบคุณค่ะไปด้วยค่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะเรเน่แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะใน
จะหัวเราะแบบเมาแมวสิ
เมาแมวั
สำหร บ New York Fashion Week นะคะ พวกเราMUT in New York เนาะแล้วก็ฝากติดตาม Miss Planet ด้วยนะคะ
ไปถ่ายรูปสถานที่สวยๆกันเนาะไปเที่ยวกัน เออ อ่ะโอปอ
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อน
ยัง
เออ โห
อ่ะ
ก็ตำนานเป็นครั้งแรกของหนูด้วยที่ไปอเมริกานะคะ
เออ
รวมถึงหลายๆคนก็
อืม
อยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าเราก็เต็มที่มากเนาะแม่สำหรับการเต็มตัวไปอเมริกาครั้งนี้ว่าจะเป็นในเรื่องแบบ
อืมอืมจะได้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ เออ
ลุคประสบการณ์การเตรียมตัวไป
อืม
นิวยอร์กแฟชั่นวีคหรือว่าเป็นในเรื่องของเอกสารต่างๆก็คือ
เออ ไปเปิดหูเปิดตา ดีนะประสบการณ์ของคนเราเป็นเรื่องซื้อหาไม่ได้ลูก
ใช่
แม่งแพง
ใช
ค่ะ
มาก
่
อืม
ก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับเราแล้วก็รอดูติดตามพวกเราทุกคนนะคะในนิวยอร์ก
อืม
New York City
อืม เออ อ่ะ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ จะต้อนลูกสาวทุกคนกลับบ้านก่อน แล้วก็
สำหรับทุกคน
เดี๋ยวมีโอกาส เมาส์กันใหม่ เดี๋ยวต้องเมาส์ก่อนไปอยู่แล้วล่ะเนาะโอเค
ยา ยา นิวยอร์ก
อ่ะบ๊ายบาย อ่ะปิดไงปิดสิปิดปิดปิด
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ลาไปรอบที่ 500แล้วปิดแล้วเราปิดปิด
บ๊ายบาย
บ๊ายปุย